สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยมนะครับ EP ที่ 199 นะครับ พระเก่าๆยอดนิยมสวยๆทั้งรายการนะครับ นำมาเสนอให้กับทุกท่านนะครับ ชื่นชอบและสนใจเข้าไปชมในช่องหลักกันได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ทุกท่านขอให้เฮงรวยๆนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อสุขนะครับ2466ครับ รูปหล่อหลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ตนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสะ กิ่งเก่ายอดนิยมนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ สวยๆเก่าๆนะครับ เนื้อสำริดนะครับท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ใต้คลิปติดต่อกันเข้ามานะครับ ก้นอุดนะครับก้นเป็นยันอักขระนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ แล้วก็พระเก่าๆที่สวยนะครับ อีกหลากหลายรายการนะครับ โดยเฉพาะพระสมเด็จนะครับสวยๆทั้งนั้นนะครับ แล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับวัดชนแดนนะครับ พร้อมบัตรนะครับ พระปิดตาวัดโพนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ยอดขุนพลนะครับ ฐานสูง สนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ ใต้คลิปเลยนะครับ ทุกท่าน